นี่ถ้าไม่มีมาตรา 50 วงเล็บ 1นะ ไม่เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้เข้าไปแจ้งความได้นะครับ ป่านนี้ผมบอกว่าไอ้พวกที่มันด่าเบื้องสูงนี่นะครับ มันก็ได้ใจ เพราะว่าไม่มีใครทำอะไรมันได้ครับพี่น้อง ฝ่ายความมั่นคงไม่มีใครแจ้งความเลย ดำเนินคดีเลย พอเราไปแจ้งความมันเยอะๆนี่ ผมไปแจ้งมันเยอะเราไปแจ้งมันเยอะ มันก็ไปบอกว่า มันจะไปแก้กฎหมายบอกว่าให้ ทางสำนัก ราชวังลงมาแจ้งความเองพี่น้องลองคิดดูสิ พวกนี้ใช้ความพยายามมาก ไม่ว่าการจะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มันเรียกร้องเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมใช่ไหมปี 2563 ที่ ธรรมศาสตร์เกษตรศาสตร์ใช่ไหม มหาลัยเกษตรศาสตร์ที่มันไปประชุมกันที่ไปชุมนุมธรรมศาสตร์รังสิตใช่ไหมครับ ที่มันไป ชุมนุมกัน แล้วก็เรียกร้อง10 ข้อนั่นก็มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ใช่ไหม กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันก็เลยออกมาตั้งกลุ่มเพื่อที่จะตอบโต้พวกนี้ครับพี่น้องครับ เราก็จำเป็นจะต้องต่อสู้แล้วเราต้องตอบโต้ให้เป็น ตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับพี่น้อง นะครับ ท้ายที่สุดนี่อะไรมันก็สู้กฎหมายไม่ได้ที่จะต้องทำลายพวกนี้ให้ได้ก็คือขบวนการทางกฎหมาย ที่จะไม่ให้เราโดนคดีด้วย นะครับ ถ้าสู้กันจริงๆนะถ้าเกิดว่า เราจะสู้กันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันโดยไม่ใช้กฎหมายนี่นะครับ ต่างคนก็ต้องโดนคดีกัน แต่ถ้ามันเกิดว่าสู้ทางกฎหมาย นะครับ มันน่ะโดน เราก็มีโอกาสโดนครับพี่น้องครับถ้าเกิดว่าเรา มีโอกาสเสี่ยงก็คือการแจ้งความเท็จ นะครับเกิดมันสู้คดีหลุดขึ้นมานี่ คนที่แจ้งความหามันคนที่แจ้งความมันนี่ นะครับก็คือคนที่เสี่ยงที่สุดก็คือการโดนแจ้งความกลับ เพราะฉะนั้น การที่แจ้งความมาตรา 112 ไปร้องทุกข์กล่าวโทษหรือไปเป็นผู้กล่าวหามาตรา 2 นี่นะครับ มันไม่ใช่ เรื่องง่าย ก่อนที่จะเป็นคดีขึ้นมาทางเรานี่ทางสปปส.นะครับเอาประสบการณ์ของพวกเราดีกว่า นะครับ ต้องทนนั่งฟังพวกเนี้ย ด่าพระมหากษัตริย์เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับพี่น้องครับ พวกเราต้องใช้ความอดทนอดกลั้น เพื่อที่จะ เอาเนื้อหา พอเราฟังเสร็จนะไม่ใช่ฟังครั้งเดียวเราจะไปแจ้งความได้เลย นะครับเราต้อง ถอดเป็นคำพูดเป็นตัวหนังสือออกมา แล้วก็ไปหาหลักฐานมา รวบรวมได้ทั้งหมดคิดว่าหลักฐานพอแล้ว เราก็ไปยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษที่สน.ที่เกิดเหตุ นะครับ ทางตำรวจเมื่อเขารับสำนวนรับอะไรของเราหลักฐานพยานของเราเสร็จนี่นะครับ ก็ เขาก็มีตั้งคณะกรรมการขึ้นมา อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะพิจารณาว่าการที่เราไปแจ้งความเนี่ยมันจะเข้า ข้อกฎหมายหรือไม่ นะครับ เมื่อเข้ากฎหมายก็มีการทำสำนวนส่งอัยการ อัยการก็ทำเรียกตัวผู้ต้องหามาส่งสำนวนฟ้องศาล นะครับ คดีคดีหนึ่งต้องใช้เป็นปีๆ เพราะฉะนั้น คดีมาตรา2นี่เป็น สิ่งที่ละเอียดอ่อนมาก คือ ผู้ต้องหาต้องกระทำความผิดจริงๆถึงจะกล่าวหาเขาได้ เพราะฉะนั้นมันยากมาก ที่ผมพูดมาอย่างนี้ก็เพราะอะไร ทักษิณชินวัตรบอกว่าคดีที่ โดนยัดเยียดเนี่ยคือคดีสุดท้ายนี่คดีสุดท้ายของเขาก็คือมาตรา112ถูกต้องไหม คดีมาตรา2ที่ทักษิณมันโดนนี่ก็เพราะว่า มันไปให้สัมภาษณ์ กล่าวหาในหลวงรัชกาลที่9นะครับ แล้วก็ มีการบันทึกเทปมีการ ลงในหนังสือพิมพ์ เมื่อทหาร ตอนนั้นก็ผู้บัญชาการทหารบก เป็นเลขาของคสช.ในขณะนั้นนะครับ เลขาของคสช.คือ คณะปฏิวัตินี่ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละ นะครับ ไปแจ้งความ พอไปแจ้งความแล้ว ทางตำรวจปอท.ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแบบที่ผมบอกเมื่อกี้ ตั้งคณะกรรมการเสร็จเขามีหลักฐานมีพยานมีพร้อมที่จะ เข้าสู่กระบวนการก็คือส่งให้อัยการ อัยการก็พิจารณาแล้วว่าทักษิณชินวัตรนี่มีความผิดจริงๆครับพี่น้องครับ เขาก็เลยสั่งฟ้องไง แต่ตอนนั้นทักษิณอยู่ที่ต่างประเทศ เมื่อปี 2558 ใช่ไหม เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 58 นะครับ ตอนที่ปี 58 นั้นก็พระบาทพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงครองราชย์อยู่มาตรา2คุ้มครองพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทองค์ที่ครองราชย์อยู่นะครับ ถ้าองค์ก่อนๆโน้น มาตรา2ไม่คุ้มครองแล้ว นะครับ นี่มันเป็นอย่างนี้ เมื่อทักษิณชินวัตรอยู่ต่างประเทศ ก็ตามตัวจับมาไม่ได้ ก็เพราะว่าตำรวจนี่การที่จะส่งผู้ต้องหา จะต้องรวบ จะต้องเอาผู้ต้องหาไปให้อัยการ นะครับอัยการก็นำตัวผู้ต้องหาไปศาลดูวันที่17นี่มันจะป่วยโควิดอีกเปล่า นะครับมันจะเป็นโรคหาอะไรอีกเปล่า ผมว่าถ้าเกิดว่า17นี้18นี้มันไม่ไปผมว่า10มันจะต้องเป็นโรคหาลงปอดแล้วทีเนี้ยนะครับ เพราะว่าทุกโรคมันเอามาหมดแล้วนี่เอ็นเปื่อยก็แล้วอะไรก็แล้วเหลือเลยโรคหาลงปอดยังไม่มีครับพี่น้องครับ เมื่อทักษิณกลับมาประเทศไทยนะครับเขาป่วย ใช่ไหมครับ พอมันป่วยเข้าโรงพยาบาลเขาก็ยังเอาตัวมันไปฟ้องศาลไม่ได้ไปฟ้องอัยการไม่ได้ เมื่อมันหายป่วยแล้วเนี่ยแทน จะต้องเอาตัวมันไปหา ศาลได้แล้ว นะครับมันบอกว่าครั้งแรก ทางอัยการเลื่อนใช่ไหม นี่อัยการมันโกหกเราเหมือนกันนะ ใช่ไหมอัยการก็โกหกประชาชน บอกว่าไปสอบทักษิณที่บน ชั้น14แล้วทักษิณป่วยจริง แล้วก็พร้อมที่จะนำตัว ไปฟ้องศาล พอทักษิณออกมาแม่งมันก็บอกว่าเลื่อนไปอีก เห็นไหมประชาชนรอวันที่29พฤษภา ใช่ไหม19พฤษภาเปล่า19พฤษภา จนมาถึงพฤษภามิถุนา เราก็ต้องตั้งตารอในเมื่อเรารอมา10 กว่าปีแล้วทำไมเราจะรอต่ออีกไม่ได้ครับพี่น้องใช่ไหม ว่า อ๋อตั้งแต่ปี59นะครับ59 58 59แหละนะครับพี่น้องครับ เนี่ยการแจ้งความมาตรา2บอกว่ามันยากไง นะครับถ้ามันเกิดศาลเกิด จำเลยสู้แล้ว ชนะขึ้นมา จำเลยมีสิทธิ์ฟ้องกลับพวกเรา นะครับ ทีนี้ใครรับผิดชอบก็พวกเราเนี่ยคนแจ้งคนกล่าวหาเขาอะนะครับ แต่100 กว่าคดีที่พวกเราแจ้งมาเนี่ย น่าจะถึง50แล้วตอนนี้ ที่ศาลพิพากษาแล้วว่าจำเลยผิดครับพี่น้อง ที่ผมเล่ามาทั้งหมดก็คือการต่อสู้ของพวกเรา นะครับการต่อสู้ของพวกเราที่เราเอาชีวิตเข้าเสี่ยง เอาชีวิตเข้าแลก เอาอนาคตของเราเข้าแลก ถ้าบังเกิดเราเป็นอะไรไปสักคนนี่คนที่อยู่ข้างหลังเราเรายังไม่รู้เลยครับใครรับผิดชอบถูกต้องไหมครับ ทหารตำรวจผู้มีหน้าที่ที่จะปกปักรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ทำหน้าที่ ดีเท่าเราหรือยัง ที่เราต้องมานอนทนแดดทนร้อนทนฝนอยู่ที่นี่ ก็เพราะไม่สามสิ่งนี้เลยครับพี่น้องครับใช่ไหม ถ้าพวกเขาทำหน้าที่ อย่างดีที่สุดแล้ว เราก็ไม่ต้องออกมา ทนแดดทนร้อนอยู่แบบนี้ใช่ไหม เนี่ยผมบอกว่าการปฏิวัติที่ผ่านมาเนี่ยมันล้มเหลวไง เพราะเราไว้ใจทหารเมื่อทหารกลับกลายเป็นนักการเมือง ก็เลยไปเป็นเหยื่อของนักการเมืองไงครับพี่น้อง จนต้องกลับมาเราต้องกลับมายืนอยู่ที่เดิม นี่กลับมาเมื่อปี57ปีนี้ปี67ก็กลับมาอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม ถูกไหมครับ แสดงว่าการปฏิวัติที่ผ่านมาเนี่ยมันล้มเหลว เพราะฉะนั้น นายเซอร์บอกเมื่อกี้ ทหารไม่ต้องมาปฏิวัติแล้วเดี๋ยวประชาชนจะปฏิวัติกันเอง นี่ผมจะให้หมอเขียวหรือหมอวรงค์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่คนต่อไป นะครับ คุณหมอวรงค์ก็ได้คุณหมอเขียวก็ได้แต่หมอเขียวนี่ด็อกเตอร์ตามหลังเยอะมาก ผู้เชี่ยวชาญด้าน ต่างๆอยู่กับหมอเขียวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องจ้างด้วยผมว่ารัฐมนตรีของหมอเขียวไม่ต้องจ้างสักคนเลย เอาค่าจ้างของเงินเดือนของรัฐมนตรีนี่ เอาไปให้พี่น้องประชาชนดีไหม นี่มาอยู่4 เดือนนี่ กองทัพธรรมไม่ต้องได้จ่ายตังค์สักบาท วันนี้ผมเห็นผมบอกอาจารย์บอกนะบอกว่าไม่ต้องใช้ตังค์เลย เพราะว่าเขาไม่มีเงินไง กองทัพธรรม แต่เขามีธรรมครับ มีธรรมก็เลยไม่ต้องอดไงนะครับ เพราะฉะนั้นการต่อสู้นี่เราอยู่ได้ อาจารย์ หมอเขียวบอกว่า30 ปีนะ ผมเคยทวงอาจารย์ถึงแล้วอาจารย์ สมัยพระนเรศวรนี่กู้ชาตินะกู้บ้านกู้เมือง14 ปีเอง มาสมัยพระเจ้าตากเนี่ยไม่ใช้เวลาไม่กี่ปี กู้ชาติอาจารย์หมอเขียวจะกู้30 ปี นี่แสดงว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมันเละเทะแล้วนะครับ บ้านเมืองเราย่ำแย่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ พวกเรา ยังยืนยันที่จะ คัดค้าน การนิรโทษกรรม มาตรา 112 หรือคดีทุจริต คนที่ทำความผิดมันต้องได้รับโทษถูกต้องไหมครับพี่น้อง ไม่งั้นสิ่งที่เราสู้กันมาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนี่ผมจะบอกไปให้ นักการเมืองชั่ว ที่จะเอามาตรา2เข้าไป พิจารณา การนิรโทษกรรมในสภา ผมจะบอกให้ว่า ถ้าบังเกิดว่าคดีมาตรา2คุณพิจารณาแล้วผ่าน การแล้วก็มีการนิรโทษกรรม ผมว่าพวกมึงได้บรรลัยแน่ครับ อย่างผมอย่างสปปส.เราสู้เอาไปเราตายซึ่งพี่น้องก็เห็นกันอยู่ พี่น้องต้องเห็นว่าพวกเราสู้กันขนาดไหน แล้วถ้าบังเกิดว่าเราสู้ไปแล้วเราสูญเปล่าเนี่ยครับพี่น้องแล้วเราจะต้องเจ็บใจไหมครับพี่น้อง เมื่อเรามาเจ็บใจนี่มันเกิดว่ามาตรา2ถูกนิรโทษกรรมโดนคนทำความผิดไม่ติดคุกแม้แต่สักวันเดียวอย่างไอ้ทักษิณชินวัตร คนที่ยังไม่ติดก็ยังไม่ติดคนที่ติดแล้วได้ปล่อยมาไง แล้วทีนี้ บ้านเมืองจะอยู่แบบไหน นักการเมือง มาแล้วก็ไป แต่สถาบันพระมหากษัตริย์ ยังอยู่คู่กับคนไทยครับพี่น้อง